สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงโปรแกรมให้กับลูกค้านะคะ ที่ซื้อสมาร์ทโฟนกับทางร้านของเรานะคะ ทางร้านของเรามี บริการหลังการขายก็คือซื้อสมาร์ทโฟนลงโปรแกรมฟรีติดฟิล์มกระจกแถมให้ด้วยนะคะ แล้วในช่วงปีใหม่นี้นะคะ เราแถม smart case หรือเป็นเคสกันกระแทกให้กับลูกค้าท่านละ 1 ชิ้นนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับทางร้านทียูโมบายของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แวะเข้ามาชมสมาร์ทโฟนที่ร้านของเราก่อนได้เลยนะคะ เรายินดีต้อนรับแล้วก็ให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ พิเศษหน่อยลูกค้ามาซื้อพร้อมกัน ก็จะได้หูฟังแถมไปด้วยนะคะ ช้าหมดอดนะคะ รีบๆมาดูกันนะคะ แวะมาชม แวะมา ดูกันที่ร้านทียูโมบายของเราได้ค่ะสำหรับวันนี้เราจะต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ